โอเค มาดูการ setup ระบบงานถ่ายทอดสดนะครับสำหรับกล้องทั้งหมด 3 ตัวนะครับ จะมีกล้องนิ่งอยู่ 2 ตัวนะครับ เป็นกล้องกลางกล้องหลัก แล้วก็กล้องฉายไปที่ยังผู้เข้าร่วมการสัมมนานะครับ แล้วก็จะมีกล้องเดินตัวนี้นะครับที่จะใช้เดินไปยังจุดต่างๆของห้อง เนื่องจากเป็นงานที่มีประธานนะครับ เราก็จะใช้กล้องตัวเดินเนี่ยนะครับในการไปรับประธานขึ้นเวทีนะครับ จะช่วยให้งานถ่ายทอดสดคล่องตัวมากยิ่งขึ้น โดยดึงเอาสัญญาณภาพผ่าน การส่งสัญญาณแบบไร้สายมายังชุด OB ของเรา นะครับ ก็จะสามารถสลับภาพขึ้นจอนะครับ เป็นจอ LED ขนาดใหญ่ตรงกลาง แล้วก็โปรเจคเตอร์ด้านข้าง เพื่อให้คนที่อยู่ในงานเห็นบรรยากาศนะครับ เห็นความสำคัญความสำเร็จของกิจกรรมที่จัดขึ้น ขอนแก่นจ้างงานถ่ายทอดสดโทร 081 739 6280